รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราชั้นม .ห้าทับสาม จะมานำเสนอสาระคดีแหล่งท่องเที่ยวที่วัดถ้ำแสงเพชร ตำบลหนองมะแซว อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวสิริวิมล ใสกระจ่างค่ะ ดิฉันนางสาวพิจิตราเหมือนแก้วค่ะ
กระผมนายชวลิต วศิรา กระผมนายวุฒิชัยชลคา
ดิฉันนางสาวสุภัตรา สุธิรักษ์ค่ะ
วัดถ้ำแสงเพชรเป็นวัดสาขาที่ห้าของวัดป่า หลวงปู่ชาสุภัทโทค่ะ
และเป็นวัดป่าหนองโพ ของจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ได้เดินธุดงค์มายังถ้ำแสงเพชรนี้ค่ะ
และและได้ใช้ถ้ำแสงเพชรในการสำนักวิปัสสนาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดค่ะ
ที่วัดนี้มีความเงียบสงบและเหมาะแก่การปฏิบัติธรรมค่ะ และต่อไปนี้จะเป็นการนำเสนอสถานที่ต่างๆที่วัดถ้ำแสงเพชรนะคะ ไปกันเลย
สี่
น้ำฝน กลุ่มของพวกเราชั้นม .ห้าทับสาม ขอจบการรายงานสารคดีแหล่งท่องเที่ยวที่วัดถ้ำแสงเพชรเพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชม พวกเราชั้นม .ห้าทับสาม จะมานำเสนอสารคดีแหล่งท่องเที่ยว ที่วัดถ้ำแสงเพชร ตำบลหนองมะแซว อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ สมาชิกมีดังนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวสิริวิมลใสกระจ่างค่ะ
ดิฉันนางสาวพิจิตราเหมือนแก้วค่ะ
ผมนายชวลิต วศิดาครับ
กระผมนายวุฒิชัยธนาคาครับ
ดิฉันนางสาวสุภัตตาสุทธิรักษ์ค่ะ
วัดถ้ำแสงเพชรนะคะ เป็นวัดที่เงียบสงบและ
<laughs>
สู้ยัง
มาว่าต้องไทย
วิ
มาอย่าฝ่าไทย
ค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามาที่วัดถ้ำแสงเพชรนะคะ ตำบลหนองมะแซวจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
เป็นวัดสาขาที่ห้า
อย่าง
ว่าก็มาแนะนำโตก่อน
เออกูลืม
อีหอนกูกูเฮ้ย